สวัสดีครับ วันนี้มารู้จักต้นเสี้ยวดอกขาว ต้นเสี้ยวดอกขาวเป็นต้นไม้ที่ยืนต้น ผลัดใบ มีความสูงประมาณ สิบห้า เมตร ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด เติบโตได้ในที่ที่มีความชื้นสูง เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่อินเดียและมาเลเซีย แต่ประเทศไทย พบเห็นอยู่ในทุกภูมิภาค ใบของเขามีลักษณะเป็นสองภู ปลายเบาเว้าลึก ส่วนโคนใบเว้าเป็นรูปหัวใจ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หกถึงสิบแปด เซนติเมตร ใบอ่อนและดอกอ่อนประกอบอาหารได้ เปลือกใช้เป็นยารักษาท้องร่วงโรคบิดมาลาเรีย มาลาเรีย เลือดกันดับกันเลือดกำเดาไหล โรคผิวหนัง หรือใช้ในการย้อมแหย้อมอวนคงทนเลยทีเดียว แต่ตรงนี้เขาเอาไม้ค้ำไว้ให้เป็นที่อยู่ของพวกไก่พวกนกอยู่ในเบื้องบน ลำต้นของเขาขึ้นไปแล้วข้างบนก็จะเป็นเครือวนเต็ม ร่มทั้งวันทั้งคืน ไม่ค่อยผลัดใบ หนา น่าปลูกน่าอนุรักษ์